สวัสดีครับบริษัท A S P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำตู้ control ที่ใช้ควบคุมระบบเปิดปิดวาล์วไฟฟ้ารดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยการสั่งงานผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ จากทุกที่ทั่วโลกเลยนะครับ สามารถควบคุมการสั่งงานเปิดปิดรดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับได้ทุกพื้นที่เลย โดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผม โดยตู้นี้จะเป็นการเชื่อมต่อระบบ WiFi ในพื้นที่นะครับในสวนหรือ เป็นบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นของลูกค้านะครับที่เอาไปติดตั้งนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ ในสวนรอบๆบ้านอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในสวนผลไม้เล็กๆ อะไรของเรานะครับผมเราสามารถที่จะควบคุมเปิดปิดรดน้ำต้นไม้ได้ เป็นระบบน้ำหยดหรือว่าสปริงเกอร์มินิเล็กๆ อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดการทำงานได้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งงานนะครับจากมือถือได้หลาย ๆ เครื่องนะครับ โดย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบเข้ามานะครับในเรื่องของ เป็นการสั่งงาน นะครับง่ายๆ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดแต่ละโซนได้แบบอิสระเลยนั่นเองนะครับ มี การสั่งงานด้วยระบบ manual และ auto นะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นไปสักครู่นี้ก็เป็นการสาธิตในเรื่องของการเปิดปิดผ่านมือถือสมาร์ทโฟนเข้ามาทั้งสองเครื่องนะครับ สามารถเปิดเครื่องที่หนึ่งแล้วไปปิดเครื่องที่สองก็ได้ นะครับ ก็คือหมายถึงว่าสองเครื่องนี้นะครับเป็นผู้ดูแลในการรดน้ำต้นไม้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยมี ผู้ดูแลสองคนสมมตินะครับ เราต้องการให้เขาดูแลสองคนเนี่ยเราก็ ให้คนที่หนึ่งนะครับทำการดูแลได้ คนที่สองก็ดูแลได้เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะ control ได้ทั้งสองคนเลยนะครับ นั่นเองครับก็คือประมาณนี้ ระบบตู้นะครับที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นระบบตู้เหล็กกันน้ำอย่างดีมาตรฐานตัวนี้นะครับผมเพื่อที่ทำการ เอาไปติดตั้ง outdoor นะครับกันแดดกันฝนเนี่ยแล้วก็กันสนิมได้ดีนะครับในเรื่องของตู้ control ชุดนี้เป็นตู้มาตรฐานนะครับ หนาสามมิล แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น หลอด power ในการจ่ายไฟเข้ามาในตู้เนี่ยก็จะมีหลอด power โชว์อยู่ตลอดเวลา กรณีเราสำหรับเอาไว้ดูสังเกตว่าตอนนี้ไฟของเราจ่ายเข้ามาในตู้แล้ว หรือไฟดับหรือมีปัญหาอะไรพวกนี้สามารถเช็คที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นหลอด Open นะครับสีน้ำเงินตัวนี้จะทำงานตอนวาล์วเปิดนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้เป็นสวิตช์ selector เลือกนะครับ มี manual มี off มี auto นะครับ มีระบบ สอง ระบบให้เลือกนะครับ manual สามารถที่จะ manual ได้จากตัวสวิตช์ตัวนี้นะ เปิดวาล์วด้วยระบบ manual เปิด กรณีอินเทอร์เน็ตเกิดมีปัญหาขัดข้อง แต่ว่าเราต้องการรดน้ำเนี่ยเราสามารถเปิดได้ด้วยระบบ manual ที่ตัว ตู้ตัวนี้เลยที่มีสวิตช์ให้นะครับ กรณีของการ manual นะครับ แล้วเสียงที่ดังอยู่ตอนนี้เนี่ย นะครับจะเป็นเสียงคอยของตัววาล์วถ้าเกิดมันมีน้ำนะครับ เสียงตัวนี้จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ต่อน้ำจริงเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงระบบตรงนี้ อาจจะทำให้เกิดเสียงดังตัวนี้ขึ้นมา ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็น เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย เมื่อเราทำการ off ระบบนะครับ ทั้งหมดเอาไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันนะครับผม ข้างในตู้มีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ด้านในนะครับเป็นการ wiring control เก็บลงรางเก็บสายอย่างดีนะครับผม แล้วก็ ด้านในตัวนี้เป็นบอร์ด control นะครับ บอร์ด control ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด ที่ใช้ในการควบคุมและก็เชื่อมต่อกับระบบ WiFi แล้วก็สั่งงานผ่านมือถือให้ระบบ นะครับสั่งงานออกมาเพื่อให้เปิดปิดวาล์วตามที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือโซนหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้นะครับผม บอร์ดตัวนี้นะครับ สำคัญก็คือจริงๆแล้วนะครับ บอร์ดจะสำคัญเพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะใช้แอปตัวไหนก็ได้ เราจะเขียนโปรแกรมให้บอร์ดตัวนี้นะครับไปใช้กับแอปตัวไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดถ้าเกิดว่าต้องการในเรื่องของความคงทนก็ขึ้นอยู่กับบอร์ด control ด้วยนะครับถ้าเป็นบอร์ด control ที่มีความคงทนก็จะใช้งานได้นานนะครับแล้วก็เสถียรอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ ตัวแอปเนี่ยเราสามารถที่จะเขียน นะครับให้เป็นใช้กับแอปตัวไหนก็ได้ แต่เราให้เอามาใช้กับแอปตัวนี้เพื่อให้ง่ายในในการใช้งานเพราะว่า ในเรื่องของการตั้งเวลาอะไรพวกนี้นะครับมีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นเองที่เราเห็นตรงนี้นะครับฝั่งขวาตัวนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่เวอร์ชันในการอัปเดตของโปรแกรมด้วยนะครับผมคราวนี้เนี่ยในตัวบอร์ด control ก็จะมีในเรื่องของ สวิตช์นะครับกดสามารถกด on นะครับเปิด นะครับเปิดวาล์วได้จากที่ตัวบอร์ดก็ได้นะครับตัวนี้เราจะเห็นสวิตช์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีสวิตช์สำหรับเปิดไฟ นะครับเข้าไปในตัวบอร์ดหรือว่า เป็นการ on off board control นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตู้ไปแล้วเราก็อย่าลืมกดสวิตช์ตัวนี้นะครับจ่ายไฟให้กับบอร์ด control แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตของ Wi-Fi ของตัวบ้านของเราก็ได้ หรือตัวสวนของเราก็ได้นะครับ คราวนี้ อุปกรณ์ข้างล่างนะครับ ก็มีเบรกเกอร์ control เบรกเกอร์ control ตัวนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัว ตัวแรกเราจะเรียกว่าเบรกเกอร์ main นะครับเบรกเกอร์ main ก็คือ จ่ายไฟเข้ามา ในระบบทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น control ของ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผมป้องกันในเรื่องของการ short circuit ระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ข้างในตู้ทั้งหมด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์ที่ใช้ป้องกันในเรื่องของการช็อตของวาล์วตัวนี้นะครับผม วาล์วเราเดิน ไปอยู่กับน้ำกับดินอะไรพวกนี้มีโอกาสช็อตได้ก็มี ถ้าเกิดว่า หนูกัดหรือ นะครับ เราไปทำงานแล้วเราเกิด ไปขุดโดนมันนะครับ ก็คือสายที่เราเดินไปเนี่ย อาจจะขาดหรือเกิดช็อตหรือน้ำ ไปเข้าหนูกัดช็อตอะไรพวกนี้นะครับ ระบบ ตัวนี้จะ safety ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัววาล์วของเราเองเป็นวาล์วของ นอกนะครับผมจะเป็นของ ยู เอส เอ นะครับผม ตัวนี้ เป็นวาล์วขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เองเนี่ย นะครับ มันมีความปลอดภัยอยู่แล้วในเรื่องของ การเดินไปในระยะไกลๆ ไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดนะครับ เพราะตัวนี้เราแปลงเป็นระบบแรงดันต่ำไปนะครับผม ก็คือ วาล์วจะมีความปลอดภัยนะครับ ต่อให้มันรั่วมันดูด เราไปจับมันจะไม่ช็อตเรานะครับ แต่ว่าระบบในตู้เราจะ safety ให้ตัดให้กรณีเกิดมีการช็อตหรืออะไรพวกนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวบอร์ด control หรือว่าตัวตู้ control ของเรานั่นเอง นะครับ คราวนี้ตัวในเรื่องของตัววาล์วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งวิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับ คราวนี้ในตู้มีอะไรบ้างนะครับ ถัดมาจากตัวชุดเบรกเกอร์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกิน ไฟตกไฟเกินมีเอาไว้สำหรับนะครับ ป้องกันใน พื้นที่ที่แบบว่ามีปัญหา ไฟตกไฟเกินบ่อยๆ หรือต่างจังหวัดนะครับเป็นการ safety เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟตกไฟเกินนะครับบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหา ทำให้อุปกรณ์ของเราเสียหายบ่อยนะครับ อาจจะทำให้บอร์ด control ของเราช็อตมีปัญหา นะครับ อุปกรณ์ในตู้เรารองรับ ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าเกิดมันสูงกว่านี้ ก็ทำให้คอยต่างๆไหม้หรือมีปัญหานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเพิ่มเติมในเรื่องของตัว ป้องกัน นะครับไฟกระชากหรือไฟตกไฟเกินตัวนี้เข้าไป นะครับเพื่อทำการ safety และให้อายุ อุปกรณ์ของเรา ใช้งานได้นานๆนั่นเองนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งรูปแบบของตู้ control ที่เอาไปใช้นะครับในการควบคุมเปิดปิดวาล์วไฟฟ้าแล้วก็ safety นะครับ เรื่องของแรงดันเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การสั่งงาน นะครับ การสั่งงานตัวนี้เราสังเกตนะครับ เราจะสามารถที่จะกดสั่งได้จากตัวนี้นะครับผม สั่งได้จากตัวนี้แล้วก็สามารถมากดสั่งที่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ มันจะโชว์ status เหมือนกันเลย ตอนนี้เรากดสวิตช์ที่หนึ่งไป นะครับ เราสังเกตว่าตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาด้วย คราวนี้เรากดสองนะครับ เครื่องที่หนึ่งและสองก็จะโชว์สถานะเดียวกัน บนนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นติดสองดวง แต่เราต้องการกด off นะครับ เราสามารถ off ได้จากตัวนี้ด้วยนะครับ off ปุ๊บตัวนี้ก็จะดับไปด้วยนะครับ ออฟที่หนึ่งตัวนี้ครับ ง่ายๆเลยก็คือเราสามารถที่จะควบคุมนะครับ ผ่านบอร์ดตัวนี้ก็ได้ หรือจะสั่งงานผ่านมือถือก็ได้ หรือจะสั่งจากหน้าตู้ก็ได้นะครับ มีข้อดีทั้งหมด นะครับ สามระบบตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการสั่งงาน แล้วก็ ตัววาล์วนะครับที่เราจะอธิบายก็คือวาล์วตัวนี้ เป็นวาล์วนอกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมเราสามารถที่จะรีวาล์วตัวนี้ได้นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าวาล์ว ที่เราต่อไปเนี่ยสปริงเกอร์เรามีไม่กี่หัวนะครับปั๊มมันแรงเกินไปนะครับเราสามารถรีตัวนี้ได้เหมือนก๊อกน้ำเลย ตัวนี้เรารีไปก็คือน้ำเราจะออกนะครับตาม เราหลีนะครับครึ่งหนึ่งน้ำก็จะออกไปแค่ครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวไฟฟ้าเองจะเปิดตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเราสั่งเข้ามาปุ๊บมันจะทำงานเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะหลีวาล์วตัวนี้เนี่ยให้น้ำมากหรือน้อยนั่นเองสามารถปรับได้ตรงนี้ และกรณีถ้าเกิดว่าบอร์ดหรือ ตู้ control เกิดเสียเดี๋ยวปั๊มเราเป็นปั๊ม auto อยู่แล้วนะครับใช้งานได้ตัวนั้นเนี่ยเราสามารถ manual ที่ตรงนี้ได้ นะครับ เปิด ด้วยระบบ manual ก็คือเปิดตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวนะครับผมว่ามันทำงานยังไงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย นะครับเราสามารถที่จะเปิด auto ไปและสั่งงานเข้ามาจากทุกที่ได้เลยอย่างที่บอกนะครับสั่งจาก เครื่องที่หนึ่งหรือบุคคลที่หนึ่งนะครับเปิดเข้ามาเปิดวาล์วเข้ามา เปิดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็บุคคลที่สองอาจจะเห็นว่าเออให้น้ำไปนานแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะสั่งหยุดเองก็สั่งมาจากคนที่สองก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือจะคนที่สองเป็นคนดูแลก็ได้นะผลัดกันดูแลก็ได้นะครับ คนที่หนึ่งก็สามารถสังเกตการได้นะครับเมื่อคนที่สองสั่งงานอยู่คนที่หนึ่งสามารถสังเกตการได้ตลอด และสามารถตั้งเวลาเปิดปิดแต่ละโซนแยกกันอิสระได้เลยนะครับต้องการรดน้ำตอนเช้ากลางวันเย็นของแต่ละโซนที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยสามารถตั้งได้หมดนะครับมันดีตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ เป็นรีวิวเพิ่มเติมนะในเรื่องของอ่าเป็นการป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะมีคลิปวิดีโออื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับ